สวัสดีอีกครั้งนะครับหมอณัฐโภชนาการนะครับก็สัปดาห์นี้ในเดือนมิถุนายนก็เป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนก็เริ่มได้คิวเตรียมที่จะไปฉีดวัคซีนถึงแม้ปริมาณวัคซีนที่เข้ามายังลูกผีลูกคนอยู่ก็ตามนะครับแต่หลายๆคนจะต้องได้เข้าไปฉีดอย่างแน่นอนดังนั้นคนที่ตัดสินใจแล้ว ในคำแนะนำของผมและก็ของกระทรวงเนี่ยจะมีคำแนะนำบางอย่างที่คุณจะต้องทำความเข้าใจและรับทราบตรงประเด็นนี้นะครับ วัคซีนที่ถูกพัฒนาทั้งทุกอย่างของวัคซีนโควิดนะครับยกตัวอย่างอย่างแอสตราเซเนกากับซีโนแวคที่ใช้กลไกในการพัฒนาวัคซีนแบบเดียวกับที่เรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดังนั้นถ้าหากว่าคุณจำความได้เวลาที่คุณไปโรงพยาบาลนะครับพยาบาลเขาจะถามแค่ว่าคุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือยังนะครับแล้วก็ห่างกันมานานเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นโดยตัวการเตรียมวัคซีนมีหลายคนถามมากว่าจะต้องงดน้ำงดอาหารงดยาหรือเปล่านะครับก็ต้องตอบว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับทำเหมือนที่ท่านไปนะครับเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าวัคซีนเหมือนท่านไปเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นถูกไหมครับดังนั้นการไปรับวัคซีนไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารไม่จำเป็นต้องงดยาเพราะไม่เกี่ยวกันเวลาคุณเดินไปเซเว่นคุณจะกินหรือไม่กินน้ำไม่กินยาเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณคุณทำยังไงก็ทำอย่างนั้นหมายความว่าถ้าวันนี้ปกติคุณทานอาหารเช้า สิบโมงแต่คุณมีนัดคิว แปดโมงคุณยังไม่หิวคุณก็ไม่ต้องทานอย่างนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารแล้วไม่ควรจะงดยาด้วยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าคนที่ฉีดยาไม่ได้คือคนที่ความดันขึ้นสูงดังนั้นเราใช้เกณฑ์อย่างนี้ครับว่าคุณบอกว่าจะกินยาหรือไม่กินยาไม่ได้เป็นประเด็นนะครับถ้าคุณทานยาตั้งแต่ช่วงเช้าคุณก็ต้องควรจะต้องทานตามระเบียบวินัยการทานยาทั่วไปแต่ถ้าคุณไม่ได้ทานยานั้นเป็นยาช่วงเย็นก็ทานก็ทำเป็นปกตินะครับดังนั้นนั่นหมายความว่าเวลาคุณไปฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าฉีดเช้าฉีดเย็นก็ตามคือสิ่งที่สำคัญคือการวัดความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเขาถึงจะยอมฉีดให้คุณนะครับต้องไม่อดนอนหรือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าในลักษณะของวัคซีนฉุกเฉินพวกนี้เนี่ย เราอาจจะเกิดความตระหนกตกใจมีความกังวลที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เกิดจากการฉีดวัคซีนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของ เอช พี วี ในผู้หญิงนะครับวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักพวกนี้นะครับสามารถจะเกิดภาวะอาการ fainting หรือวูบเวียนเป็นลมได้ซึ่งการศึกษาเนี่ยเป็นการบอกได้ยากว่าเกิดจากตัววัคซีนโดยตรงหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการฉีดวัคซีนตั้งแต่การกลัวเข็มหรือการมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับวัคซีนก่อนหน้านั้นอย่างเช่นที่เราได้ยินข่าวกันเยอะๆทำให้เราจิตตกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะการ fainting หรืออาการหน้ามืดเป็นลมสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัววัคซีนโดยตรงดังนั้นถ้าคุณนอนหลับพักผ่อนไม่พอคุณหิวนะครับพวกนี้ก่อให้เกิดปัญหาในการเกิดผลข้างเคียงที่ไม่ได้เกิดจากตัววัคซีนโดยตรงได้นะครับหลีกเลี่ยงให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชากาแฟ นะครับแต่ว่าในความเห็นผมนะครับถ้าใครติดกาแฟใครติดชาถ้าไม่ได้กินจะเกิดอาการปวดหัวดังนั้นคำว่าหลีกเลี่ยงเนี่ยไม่ใช่ข้อห้ามหรือข้อบังคับโดยตรงนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับของผมเองเนี่ยผมติดกาแฟถ้าเกิดว่าผมได้ทานกาแฟผมจะเป็นซอมบี้เลยนะครับคุยไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองไม่ได้มีปัญหาความดันผมก็เลยทานกาแฟไปเป็นปกติแล้วก็ไปรับวัคซีนเพราะว่าตอนทำฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ผมก็ทำแบบนี้นะครับแต่ในกรณีของคนที่เซนซิทีฟไม่ได้ทานไม่ได้ดื่มกาแฟบ่อยๆนะครับแล้วก็มีความดันขึ้นได้ง่ายเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาควรจะทานกาแฟหรือไม่ทานกาแฟก่อนไปฉีดแต่ว่าไม่ใช่ข้อบังคับหรือ contraindication ชัดเจนนะครับและวัคซีนเป็นวัคซีนใหม่ ดังนั้น เราไม่รู้หลายๆอย่างเราจะต้องหลีกเลี่ยงป้องกันในสิ่งที่เรายังไม่รู้ตั้งแต่การมีไข้หรือการเจ็บป่วยดังนั้นถ้าสัปดาห์นี้นะฮะก่อนไปฉีดคุณยังไม่สบายเนื้อสบายตัวยังมีอาการเป็นไข้เจ็บคออยู่ขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนจนร่างกายของคุณแข็งแรงเพียงพอนะครับแล้ว สองถึงสาม วันก่อน และหลังการฉีดเนี่ยเขาบอกว่าให้งดการออกกำลังกายหนักแต่คือตอนผมจะฉีดซีโนแวคก็ไม่ได้มีอาการอะไรคือมันฉีดที่แขนนะครับตอนไข้หวัดใหญ่ที่ผมไปฉีดนะครับก็ก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าเจ็บกว่านี้ก็ก็เจ็บมาแล้วนะผ่าตัดหรือเย็บแผลอะไรก็เป็นเป็นมากกว่านี้แล้วนะครับดังนั้นในส่วนตัวเนี่ยดีที่สุดก็คือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็เลี่ยงๆการออกกำลังกายหนักมั่งก็ได้นะครับเพราะเว้นไปวันสองวันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับตามสไลด์นี้นะครับมีโรคประจำตัวมีประวัติการแพ้จริงอยู่ว่าราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ซึ่งผมพูดในก่อนคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนมาฉีดเป็นจำนวนมากถ้าคุณได้แจ้งแพทย์ล่วงหน้าท่านจะได้เตรียมตัวได้ทราบว่าคุณมีประวัติการแพ้ท่านจะได้เข้ามาช่วยคุณได้ในทันทีนะครับแต่ก็ต้องอย่างที่บอกว่าโอกาสแพ้มันเกิดขึ้นหนึ่งในแสนหรือหนึ่งในล้านแต่ดีที่สุดก็คือว่าถ้าคุณ อมพนำไว้ไม่บอกใครเหมือนแบบทดสอบดูว่ามันจะเป็นยังไงแบบนี้มันไม่ดีนะครับเพราะว่าคนฉีดเป็นจำนวนมากบุคลากรทางการแพทย์ต้องให้การดูแลคนโดยภาพรวมถ้ามีประวัติแพ้รีบแจ้งเลยนะครับการตั้งครรภ์นะครับต้องรีบแจ้งนะครับข้อมูลอื่นๆที่คุณคิดว่าแพทย์ควรจะรู้เช่นในเรื่องของการแพ้อาหารแพ้นมแพ้ยาหรือลักษณะของอาการที่ไม่สุขสบายต่างๆแจ้งแพทย์นะครับจะมีแพทย์อยู่ในจุดฉีดอยู่แล้วซึ่งพวกเรารวมทั้งผมเองที่เป็นแพทย์สนามเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการตอบคำถามพวกคุณอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญสูงสุดนะครับ ก็คือว่าวัคซีนเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยมากนะครับจากการศึกษาแสดงให้เห็นนะครับว่าวัคซีนอย่างกรณีของไข้หวัดใหญ่ที่ไม่ใช่วัคซีนไข้หวัด สองพันสิบเก้า นะครับมีเปอร์เซ็นต์ในการเกิดปัญหาก็คือวัคซีนมันเกิดภูมิต้านทานต่อตัวเองและทำให้เกิดอาการอ่อนแรงที่เราเรียกว่าโรคกีแรงบาเร่ซินโดรมนะครับกีแรงบาเร่จะเป็นลักษณะอาการอ่อนแรงที่จำเป็นที่จะต้องรักษาหรือบางคนต้องฉีดสารที่เรียกว่าอิมมูโนโกลบูลินนะครับเป็นระยะเวลาในการรักษาพอสมควรบางคนหกเดือนนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิดจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั้งหมดนะครับนั้นโดยสรุปเนี่ยโดยตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่เองที่เราฉีดกันมาเนี่ยประสิทธิภาพในการปกป้องอยู่ราวๆ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับองค์การอนามัยโลกนะครับรายงานว่าสาเหตุที่เป็นปกป้อง ประสิทธิภาพไม่ค่อยได้ดีนักในการป้องกันไข้หวัดใหญ่เพราะขึ้นอยู่กับว่าอายุของคนคนนั้นปัญหาสุขภาพคนนั้นนะครับและก็ขึ้นอยู่กับในช่วงของการระบาดนะครับว่าวัคซีนเนี่ยสามารถจะครอบคลุมเชื้อที่คุณติดได้หรือไม่นะครับก็เหมือนในประเทศไทยนะครับถ้าคุณเป็นคนซึ่งในลักษณะที่อาจจะมีการไปอนาคตนะครับเปิดประเทศแล้วก็ไปร้องรำทำเพลงไปคอนเสิร์ตต่างๆโอกาสในการติดในลักษณะของสายพันธุ์อังกฤษหรือ บี หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ก็จะสูงใช่ไหมครับวัคซีนของโควิด แอสตราเซเนกา หรือซีโนแวคก็จะสามารถปกป้องหรือป้องกันในสายพันธุ์นี้ได้ดังนั้นก็ไม่ได้แปลว่า คุณไม่ได้มีวัคซีนจากไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเข้ามาจะปกป้องในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นั่นแปลว่าประสิทธิภาพในการปกป้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ที่คุณไปติดเชื้อเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับการติดเชื้อในสายพันธุ์ไหนหรือเปล่านะครับอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีโอกาสในการเกิดกีแลงบาเล่หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทประมาณ หนึ่งถึงสอง คนใน หนึ่ง ล้านประชากรเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เห็นว่าสมัยก่อนเราไม่เคยคุยเรื่องเหล่านี้กันคนไข้ทุกคนเข้าใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นจริงก็ไม่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะบอกได้ว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นศูนย์แน่นอนคุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจและในกรณีสำคัญนะครับถ้าคุณกังวลคุณกลัวเข็มหรือคุณกลัวผลข้างเคียงของวัคซีนอย่าฉีดวัคซีนผมย้ำสำคัญนะครับอย่าฉีดวัคซีนเพราะในอนาคตจะมีวัคซีนที่เป็นลักษณะวัคซีนรูปแบบการรับประทานการพ่นจมูกหรือวัคซีนต่างๆมากมายที่อาจจะมีรายงานความปลอดภัยอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณมีความกลัวความกังวล ร่วมกับการตัดสินใจของคุณแล้วว่าความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของคุณน้อยเช่นคุณอยู่ในบ้านนะครับทุกคนใส่หน้ากากรักษาระยะห่างอย่างดีโอกาสในการติดก็น้อยมากๆคุณอาจจะพิจารณาในการที่จะรอวัคซีนตัวใหม่ๆเข้ามา ผมคิดว่าในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมจะไม่ได้เชียร์ให้คุณฉีดวัคซีนถ้าคุณมีภาวะความกังวลกลัวผลข้างเคียงมากกว่าการได้ประโยชน์จากการได้รับวัคซีนนะครับอันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักในแต่ละคนดังนั้นเวลากรณีคุณไปถามแพทย์ที่จุดฉีดเนี่ยแพทย์จะกระกระวนใจในการตอบคำถามของคุณเหล่านี้มากๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรารู้กันอยู่ว่าวัคซีนไม่ได้ปลอดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งวัคซีนที่เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ธรรมดาก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันดังนั้นอยากให้คุณใช้สิทธิ์นี้นะครับในการตัดสินใจว่าคุณจะรับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนอย่างไรนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับและสุดท้ายถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยจากการศึกษาของวัคซีนโควิดเราเรียนรู้กันว่าการเกิดภาวะผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นไข้ปวดเมื่อยเนี่ยแสดงให้เห็นว่า วัคซีนนั้นได้ฉีดเข้าไปจริงๆนะครับไม่ได้เป็นการฉีดน้ำเปล่าหรือฉีดลมเข้าไปนะครับการศึกษาแสดงให้เห็นว่าภูมิต้านทานในคนที่มีปฏิกิริยาต่อวัคซีนสูงเนี่ยภูมิต้านทานขึ้นได้เยอะได้มากกว่านะครับคนกรณีที่มีไข้ปวดเมื่อยนะครับห้ามรับประทานยากลุ่ม เอ็นเซด บรูเฟน อะคอกเซีย ซีริเบล็กโดยเด็ดขาดยากลุ่มพวกนี้จะเป็นยากลุ่มแก้อักเสบแบบไม่ใช่สเตียรอยด์แต่ให้สามารถรับประทานพาราเซตามอลได้และสำคัญถ้าเกิดผลข้างเคียงต้องแจ้งแพทย์โดยเฉพาะแพทย์ที่ณจุดฉีดหรือแพทย์ที่คุณไปโรงพยาบาลที่ฉีดตรงนั้นเขาจะได้ให้คำแนะนำคุณอย่างเหมาะสมนะครับอย่ากลับบ้านนอนแล้วอดทนนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ควรจะอดทนเราจะได้ให้การรักษาคุณอย่าง เหมาะสมที่สุดนะครับและสุดท้ายเนี่ยวัคซีนไม่ได้แตกต่างนะครับคุณใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นว่าถ้าเข้าเซเว่นยังไงคุณก็ทำแบบนั้นถ้าคุณเหนื่อยคุณอ่อนเพลียก็พยายามนอนหลับพักผ่อนในคืนนั้นให้เพียงพอนะครับสิ่งอย่างเดียวที่คุณจะต้องเจอก็คือใช้เข็มปักที่แขนเนี่ยนะครับเจ็บแน่นอนถ้าไม่เจ็บนี่ต้องบอกแพทย์แล้วนะครับว่าเกิดปัญหาหรือเปล่า กับคำถามสุดท้ายนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเราไปฉีด แอสตราเซเนกา กับซีโนแวคเราจะเลือกตัวไหนถ้าในกรณีแพทย์ให้คุณได้เลือกนะครับโดยทั่วไปก็อย่างนี้ครับทั้งสองตัวเนี่ยสามารถจะฉีดตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเป็นข้ออนุญาตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองตัวทั้ง ใครเกิน สิบแปด ปีฉีดได้หมดนะครับแต่ว่าปฏิกิริยาก็คือว่าภูมิต้านทานใน แอสตราเซเนกา เนี่ยจากข้อมูลทั้งจุฬาลงกรณ์และ ศิริราชมหิดลเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยภูมิต้านทานในเดือนแรกขึ้นได้เร็วกว่านะครับแต่อย่างที่เรียนไปในคลิปก่อนแล้วว่าซีโนแวคเนี่ยเป็นม้าตีนปลายนั่นหมายความว่าในโดสที่สองเนี่ยซีโนแวคก็ขึ้นสูงมากกว่า แอสตราเซเนกา ในคนที่ฉีดหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับสำหรับในคนที่ ต้องการภูมิต้านทานที่ขึ้นได้เร็วเช่นอยู่ในพื้นที่จำกัดในพื้นที่ที่มีความแออัดก็อาจจะต้องใช้ แอสตราเซเนกา แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า ทั้งสองตัวนี้ผมว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับส่วนในผลข้างเคียงเนี่ย แอสตราเซเนกา ดูเหมือนว่าจะมีผลข้างเคียงที่มากกว่าอาการของตัวซีโนแวคอย่างตัวผมซีโนแวคผมไม่ได้มีอาการเลยคือสบายมากบางคนบอกว่ากินแล้วรู้สึกหิวขึ้นนะฮะอันนี้คิดไปเองนะครับก็ก็ลองดูเดี๋ยวท่านฉีดไปแล้วก็แชร์ประสบการณ์อันนี้ให้สักนิดหนึ่งว่าฉีดไปแล้วท่านรู้สึกอย่างไรคนที่เข้ามาอ่านจะได้ได้รับประสบการณ์ทางตรงนะครับว่าฉีดไปแล้วเป็นยังไงจะได้เกิดความมั่นใจหรือว่าอาการเราเหมือนกับคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือซีโนแวคเนี่ยจะฉีดห่างกันประมาณหนึ่งเดือนดังนั้นในคนที่รอไม่ไหวหรือจะต้องเดินทางเช่นเดินทางไปภูเก็ตเชียงใหม่เลยก็ตามนะครับ สองเข็มห่างกันหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นได้เร็วในขณะที่แอสตราภูมิเข็มแรกขึ้นสูงจริงนะครับแต่พอจะ boost อีกทีนึงเนี่ยตามคำแนะนำแล้วไม่ควรจะ boost เร็วเพราะว่าอาจจะมีปัญหาหรือภูมิต้านทานขึ้นไม่ดีดังนั้นแอสตราเซเนกาก็เลยเป็นวัคซีนที่เข็มแรกดีแต่ว่ากว่าจะฉีดเข็มที่สองก็ต้องรอเพราะฉะนั้นก็มีข้อดีข้อเสียผลข้างเคียงก็ไม่แตกต่างกันนะครับก็คือเกิดขึ้นน้อยมากๆอยากให้คุณลองใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับตัดสินใจนะครับ ดีที่สุดนะครับเป็นคำตัดสินใจของคุณเองเพราะว่าคำนึงถึงตัวคุณคนรอบข้างของคุณเป็นหลักอย่าไปฟังความเห็นจากคนที่เป็นเพื่อนบ้านหรือคนอื่นๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเกิดปัญหาเกิดผลข้างเคียงก็เป็นตัวคุณเองนะครับที่คุณจะทุกข์ใจนะครับสำหรับคนที่มีคำถามนะครับสามารถถามหมอณัฐได้สองช่องทางคือใน Facebook นะครับกด follow แล้วถามไปใน inbox นะครับผมเองไม่ได้มีแอดมินดังนั้นก็จะต้องใช้เวลาในช่วงเย็นหรือช่วงเช้าในการที่จะไปตอบคำถามพวกท่านนะครับก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าล่าช้าไปบ้างนะครับส่วนใน YouTube เนี่ยโดยมากมีคนให้ความเห็นค่อนข้างเยอะก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ